เออ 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 เอออย่ามาดีใช่ให้มันมากไป เออ ไปกระชากโดนไปกระชากทีเดียวกูลองเลย กูลองเลยครับทุกคน เมื่อกี้ไฟกระชากโง่อะไรวะ
คนกำลังแบบ
ทีเดียวกูลองเลย กูลองเลยครับทุกคน เมื่อกี้ไฟกระชากโง่อะไรวะ
คนกำลังแบบ
ทีเดียวกูลองเลย กูลองเลยครับทุกคน เมื่อกี้ไฟกระชากโง่อะไรวะ
คนกำลังแบบ
ทีเดียวกูลองเลย กูลองเลยครับทุกคน โอเค ครับพี่ดีครับผมมาส่งท่าน ผมบอกแล้วหายตัวหายตัวอะไรครับ ไฟมันกระชากเมื่อกี้โยอะไรวะ มาแล้วอ่ะมาแล้วเนี่ยมารอบสองแล้ว ใครที่กดเลขห้องทันเมื่อกี้ก็ ขอโทษนะครับผมปิดคุณนะครับคุณโดนผมบิดแล้วนะครับมันเป็นวิชาลับมันเป็นวิชาลับที่คุณอาจจะไม่รู้นะครับ ดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอคนเก่าๆเข้ามาก่อนนะ คุณโดนผมบิดแล้วมันเป็นวิชาลับคุณไม่รู้เดี๋ยวรอคนเก่าๆ เข้ามาก่อนนะ คุณโดนผมบิดแล้วมันเป็นวิชาลับคุณไม่รู้เดี๋ยวรอคนเก่าๆคิดว่าเน็ตผมเป็นอะไรโอ้ยไฟดับไฟดับแบบปุ๊บไปทีหนึ่งอ่ะโอ้อะไรวะ
ใช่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 
โอเคครับแป๊บหนึ่ง โยโย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัดโอเคก่อนอื่นเราไปดูไปทำอะไรกับ60คูปองที่เหลือนี่ดี จริงๆตอนแรกผมกะจะซื้ออันนี้แต่ผมไปซื้อไปแล้วพาร์ทมาแล้ว แล้วดูเนี่ยขาดไปคูปองเดียวอ่ะขาดไปคูปองเดียว โคตรแช่เลยโคตรแช่เลย คูปองเดียวเท่านั้นเองอ่ะ มันก็ได้แล้วจริงๆแล้ว มีอะไรให้เราซื้อไหมไม่มี ไม่มีเลยเราสุ่มอันนี้ดีไหม โอ้อย่าไปคาดหวังลมๆแรงๆเลย ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยช่างมันสุ่มก้อนออกง่ายมั้ง ผมไม่เชื่อคุณครับ <laughs> ผมไม่เชื่อคุณครับ โอเค มา เลขห้องแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ขอโทษด้วย <coughs> เมื่อกี้ไฟดับไปทีหนึ่งขอโทษด้วยแล้วกัน894เมื่อกี้ขอโทษด้วยไฟดับ นะครับผม โอเคไปเข้ามาก็นี่ครับเลขห้อง650894นะครับ